บริษัทเวลา แท็กทีมอเล็ก มิ้นท์ มาร์ช ร่วมย้อนเวลาเฮฮาบวงสรวงหนัง ไชน่าทาวน์เจาะเวลาอั้งยี่ ผลงานกำกับโดยจตุรงค์ มกจ๊ก บริษัทเวลาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด โดยผู้บริหาร คุณเมเปิ้ล-พัชชุดา พันธุ์พิพัฒน์นำทีมนักแสดงผู้กำกับและทีมงาน จัดงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง CHAINA TOWN ชะช่า เจาะเวลาอั้งยี่ ผลงานกำกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดของจตุรงค์ พลบูรณ์หรือจตุรงค์ มกจ๊ก และธัญธร เกตเลขา โปรดิวเซอร์หนังมือเก๋า ร่วมดำเนินการผลิต พร้อมแท็กทีมเหล่านักแสดงนำอเล็กธีรเดช มิ้นท์ รัตรวี มาร์ช จุฑาวุฒิ แอลกมลวรรณ จิ้มชวนชื่น นุ้ยเชิญยิ้ม ร่วมพิธีบวงสรวง ณบริเวณหน้าศาลพระพิฆเนศพระตรีมูรติ ด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
หนังเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่2นะคะของบริษัทเวลาเอนเตอร์เทนเมนต์เมเปิลก็อยากจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ฝากทุกคนด้วยค่ะกับการเป็นผู้จัดหน้าใหม่ของเมเปิลดีกว่าฝากตัวเองแล้วก็ฝากบริษัทด้วยค่ะ
จ้า อ่า ค่ะเรื่องนี้ production ยิ่งใหญ่นะแบบเป็นหนังจีนแบบมีแบบว่าแต่งจีนอะไรอีกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องบทต้องให้พี่ลงดีกว่าพี่ลง
อันนี้ลงสักหน่อย
มันเป็นเรื่องเก่าที่เราเอามาเอารวมเป็นเพียงแค่ ปรับนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองเพื่อกลับปรับทางด้านส่วนของ
จ้า
comedy
ค่ะ
อืม
ให้มันสนุกขึ้นเพราะเมเปิลอยากจะได้ตลกนะ
ใช่
ก็เลยทำให้มันตลกแต่โชคดีที่ได้นักแสดงเก่งๆนะ
นี
เออ
ถ้าไม่มีนักแสดงพวกนี้ก็คงทำไม่ได้
่ ใช่
ตลกเป็นส่วนประกอบของเขาหลักๆก็คือ3คนเนี่ย
ค่ะ เออ
แล้ว ถ่ายมาได้ประมาณสัก7 คิวแล้วเล่นดีมาก
เออ
ใช่
สนุกมาก
จ้า
ด้วยความเป็น comedy เราต้องไว้ใจพี่ลงเลยใช่ไหมคะเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
comedy ต้องไว้ใจลุงลง
ใช่ ใช่ คนเดียวเท่านั้นพอปรับบทใช่ไหมคะแก้บท develop มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเป็น
แต่ถ้าเราจะ โอเค
action comedy เนี่ยคือนึกถึงพี่ลงเป็นคนแรกเลยต้อง
จะเล่น
อ่า
แบบว่าโจชิงฉือไทยแลนด์ต้องพี่เท่านั้นค่ะแล้วแบบคือลุงลงไม่ใช่แค่แบบเป็นผู้กำกับที่อยู่เฉยๆอยู่หน้ามอนิเตอร์คือแกแบบออกรถแบบเต็มที่มากทุกฉากทุกซีนใช่ไหมครับ
เออ จริง ใช่ครับ
<laughs> งงอะไรงงอะไร
ไม่คือเวลาลุงลง brief อะพวกเราจะเห็นภาพไงแล้วถ้าเกิดเล่นได้ตลกอย่างลุงลงก็คือสนุกแน่นอน
เออ ใช่ ใช
ใช่
แต่เล่นไม่ได้
่ ใช่
แต่ว่าในส่วนของพระเอกนางเอกเนี่ยไม่ได้ฉายตลกจ๋าแบบอย่างพวกสามเท่าอย่างพวกพี่นุ้ยพวกตรงๆหรอกอันนั้นส่วนตลกเนี่ยตลกอย่างเดียวเลยแต่ส่วนเส้นเรื่องมันจะเป็นเส้นเรื่องเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ
จ้า เออ
เป็นผู้ดำเนินการเป็นผู้วางเส้นเรื่องในเรื่องของการแสดงแต่ถ้าเป็นตลกเนี่ยตลกจะลายล้อมถ้าเป็นลิเกก็
ค่ะ
เจ้าแล้วก็จะมีตลกเดินตาม
อ๋อ
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
จ้า
ค่ะ
เออพี่เล็กเป็นไงบ้างเรื่องนี้
อืม
ต้องแบบแต่งจีนด้วยแต่งอะไรด้วยใช่ไหม
อ๋อก็จริงๆก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนครับผมแล้วก็เพิ่งเจอกับคือเพิ่งเริ่มงานกับ
จ้า
เพิ่งเคยเริ่ม
บริษัท
นอนน้อยฮะโทษทีเพิ่งเคยเริ่มงานกับทุกๆคนเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ทุกคนเลยครับผมแต่ว่า บรรยากาศในกองคือสนุกมาก
ใช
แล้วก็ด้วยความที่
่
ถามอะไร
สนุกจริงไง
ถามอะไร
นึกถึงเรื่องราวในกองขึ้นมามันก็สนุกไง
รอ
ใช่
อ่ะสนุกสนุกสนุกไหมเราสนุกไหม
สนุกมากสนุกมากครับ ดีใจดีใจมากๆโดยเฉพาะพี่อเล็กดีใจมากเลยที่ได้เจอเนี่ยครับ
สองคน
ทะเลาะกันทั้งวันครับ
เพราะเป็นคู่ปรับกันตลอดเลยอ่ะ
ทะเลาะกันทั้งวันครับ กลัวอะไรรู้เปล่า
เฮ้ยเราสัมภาษณ์ด้วยกันก่อน
กลัวอยู่ๆปั๊บว่า ไม่เข้าใจกันแล้วสวนกันอย่างเงี้ย
เออ
ตายเลยทำไงดีอะ
ตอนนี้ก็ต้องเล่นเป็น buddy กันใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สนิทกันอยู่แล้ว
มาเป็น buddy ในอดีตดีกว่าใช่ครับ
part อดีต part อดีตค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าหนังของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าชื่อเจาะเวลาอั้งยี่
อืม
คือมันจะมีการย้อนอดีตการมีทั้ง part ปัจจุบันและ
อืม
part อดีต
ใช่แล้ว
ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจของเรื่องนี้มากๆแล้วก็ในเรื่องของวัฒนธรรมเนาะแล้วก็บรรยากาศของซีนต่างๆในเรื่องเนี้ย สวยมากถ่ายออกมาสวยมากถึงแม้เป็น action comedy ก็จริงแต่ว่าเรื่องภาพ
ค่ะ จัดเต็ม
พวกเราก็ไม่น้อยหน้าก็คือ
ไม่น้อยหน้าใช่ค่ะ
เรื่องภาพเรื่อง prop เรื่อง location อะไรต่างๆก็คือแบบ
เสื้อผ้าครบหมด
สวยมากจริงถ่ายออกมาแล้วสวยมากฮะ
มุกไหวไหมเราตลกไหวไหมตลกได้
ค่ะ
อย่างที่พี่ลงบอกว่าเราเป็นสายเส้นเรื่อง
สบาย
พระเอก
ใช่
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ให้ไม่ได้ตลกตลอดเวลาพระเอกต้องเป็นเดินเรื่อง
ส่วนใหญ่
อ่า
ใช่
แต่มีตลกเดินตามเขาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
แต่ก็รวมๆกันไป
ส่วน
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แต่น้องนางเอกบ้างลูกเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะน้องมิน
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็เป็น comedy เรื่องแรกค่ะ
แอคชั่นด้วยไหม
ก็ แอคชั่นด้วยเรื่องแรกเหมือนกัน
อืม
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ตอนแรกก็เครียดว่าจังหวะมันไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยคิวแรกๆคือ ก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน ก็ได้อารมณ์นี้แหละค่ะ คอยตบให้
ต้องอยู่กับพี่ๆนักแสดงตลกเยอะหลายคนยากไหมครับเพราะเรายังใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่พูด
จริงๆก็ <laughs> ยากอยู่ค่ะ ตอนแรกๆมันเหมือนยังไม่ทันมุกยังจังหวะอะไรอย่างเงี้ยยังรู้สึกใหม่อยู่ แต่ก็เริ่มปรับตัวได้แล้ว เริ่มดีขึ้น
แต่ก็ถือว่าน้องเก่งมากเก่ง
จริงมาก
โอ้ย
มาก เก่งมากจริงๆตอนแรกแบบตอนที่เลือกน้องมาเป็นนางเอกอะค่ะก็รู้อยู่แล้วว่าน้องก็มีฝีมือทุกคนมีฝีมืออยู่แล้วแต่พอคนได้แบบ มาทำงานกันจริงๆอะ อุ้ยรู้สึกประทับใจมากกับทุกคนอย่างเล็กอย่างมาร์ทอย่างเงี้ยคือช่วยกัน
ใช่ครับมีส่วนช่วยในการพัฒนาบท
ช่วยกันเสริมด้วย เอ๊ะ
ละเอียดมากๆพวกเราละเอียดมาก
ไม่บางที
เอ๊ะยังไง
บางจังหวะอะไรเงี้ย มันก็ขัดอะไรเงี้ยแล้วเขาอะเป็นฝ่ายช่วย
ค่ะ ใช่
เขาคนไหนครับ
เขาทั้งสองคน
ๆอ่
เ
เป็น
า
ออ
ฝ่ายช่วยลุงลงเหมือนกับว่าเอาให้มันดีที่สุด
จ้ะ
อืม
หนังมันต้องทำให้ดีที่สุด
อะไรนะ
ค่ะ
ไม่ คือหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วต้องออกมาให้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ขอบคุณเมเปิ้ลดีกว่าที่พาสามคนเนี่ยมา
ได้แก๊งดีได้แก๊งดี
เออ จริงๆต้องขอ
เมเปิ้ลเป็นคนจัดการให้นะส่วนไอ้พวกตลกอะลุงพลเป็นคนเอามา
ค่ะ ค่ะ
อ่าต้องช่วยกันช่วยกันค่ะ
แอลละจ้ะแอลต้องเล่นเป็นแบบนางโลมเลยใช่ไหม
ค่ะ เอ อสำหรับแอลนะคะก็ เรื่องนี้พลิกบทบาทเลยปกติจะเล่นแต่ละครบูอยู่ใน
จ้า
อืม
ป่าเขากระท่อมอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ <laughs>
เรื่องนี้พี่เมเปิลจับพลิกเลยค่ะเล่นเป็นนางโลมค่ะ
นี
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะกับเรื่องนี้แล้วก็ยังจะมีฉากอะไรที่แบบว่าอยากให้ดูมากกว่าพี่เล็กมองหน้าทำไมอะ
่ แซ่บ เออ spoil ไหม spoil ได้ปะไม่ได้นิดนึง
ไม่ครับ
spoil ไม่ได้
ไม่เราจะไม่ spoil ก่อน
ซี
ไม่
เออ
นี้มัน spoil ไม่ได้จริงๆค่ะ
อ่า
เนาะ
อยากให้ทุกคนไปชมที่โรงมากกว่า
แต่เรางัดความเซ็กซี่ได้ใช่ไหมคะ
โอ้โห
เรื่องนี้หนูงัดให้พี่ ยิ่งกว่างัดความเซ็กซี่อีกนะ
เขา เรียกว่าคายตะขาบดีกว่าคาย
คือว่า
ใครตะขาบ
ใครจะขับมาให้หนู
ตะขาบคายตะขาบแล้ว
เพราะฉะนั้นหนูต้องดำเนินการต่อ
ไชน่าทาวน์ชาชาครับผมเจาะเวลาอั้งยี่ก็เป็นภาพยนตร์ action comedy นะฮะแล้วก็ คือไม่อยากให้ฟังเป็นแค่ action comedy เฉยๆแต่ว่ามันจะมีเรื่องราวหลาย
อืม
ๆ เรื่องอยู่ในนั้น มีสุข มีทุกข์ มีหวาน มีซึ้ง มีบู๊
เรียกว่าครบรสดีกว่า
ใช่แล้วก็เท่าที่เราได้ถ่ายทำกันมาได้อ่านบทกันมาได้ช่วยกันทำงานกันมาชิ้นเนี้ยเรารู้สึกชื่อเรื่องอะไรครับ
ค่ะ ใช่
เจาะเวลาอั้งยี่ไชน่าทาวน์ชะช่า
ชนะทาวชาชาเจาะเวลาอังยี่แล้วแต่เลย
ก็ได้ ค่ะ
จ้าโอเคเหรอ
ก็เมเปิลขอฝากอีกหน่อยนึงนะคะยังไงก็ฝากตัวเมเปิลด้วยนะคะแล้วก็ฝากบริษัทเวลาเอนเตอร์เทนเมนต์อีกครั้งนะคะ
จ้า